โอ้ย น้ำหลายคักแหม น้ำไหล น้ำเต็มเลย ข้าวก็ปีนี้ก็พอได้อยู่เดะล่ะเนาะ ข้าวสวย ข้าวสวย โอ้ย ทางนั้นเป็นจั่งใดน้อ ไปเบิ่งทางนั้นก่อนนะ มีคูคันแทไปอีกบ่น้อนี่น้อ ป๊าด ออนซอนข้าว ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วล่ะ พฤศจิกานี่ล่ะพี่น้อง เดือนพฤศจิกาได้เกี่ยว ถ้าไปนี่สิมีหม้องไปบ่ล่ะ สิบ่รกปะโถ่บ่ คือมีแต่หญ้าแท้ อุ้ย หว่านพร้อมกันเดะนี่ ข้าว ข้าวทุ่งนี่ หว่านพร้อมกันกับ อั่น ทางนี้ หว่านมื้อเดียวกันเลยล่ะ อันนี้ของพี่สาวคนกลาง อยู่ข้างบนน่ะเป็นของพี่สาวใหญ่ อันนี้คนกลาง อันนี้ก็คนกลาง ทางนั้นก็จั่งแม่นของนางหล้า แล้วก็ต่อไปหั้นก็ของน้องชายจ้ะ เป็นล็อกเป็นล็อก พ่อเพิ่นแบ่งให้เฮ็ดเนาะจ้ะ อุ๊ย ถ้าไปนี่สิมีทางออกบ่ล่ะนี่ เพิ่นมาปลูกหน่อไม้ไว้ ไว้ท่ากิน ป๊าด ข้าว แม่นป่าข้าวหรือป่าหญ้าล่ะแนวนี้แหม คือมีแต่หญ้าแท้ คือบ่มีข้าว ป๊าดโถ ไผมีงัวมาเกี่ยวไปให้งัวเด้อ หญ้าบ่แม่นข้าวดอกพี่น้อง นี่ฝั่งทางนี้จั่งมีข้าว เนี่ยกำลังสิถอกดอก ถอกดอกแล้วล่ะ เป็นลูก อุ้ย มีทางออกบ่น้อบาดนี้น้อ บ่แม่นสิไปจั่งซี้เรื่อยเรื่อยซะบ่ซั้น มันคือรกแท้ทาง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาน้อมื้อนี้ พามาชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาจ้ะ โอ้ย นี่เด้ทางออกนี่ ป๊าดโถ หญ้า มันบ่มีข้าวเลย ตัวนี้มีแต่หญ้าแหม อะ พี่น้อง เป็นไปตามกาลเวลาเนาะจ้ะพี่น้อง สิพาไปทางพี้มันจั่งแปน มันจั่งบ่รก ย้านงู แต่ว่ามันก็บ่มีดอก แต่ว่าหั้นย้านไว้ก่อน คันแทขาด ต้นบักสีดาที่เก็บมาเมื่อกี้นี่ โอ้ย บรรยากาศดีคัก ลมวอยวอย หอมข้าว หอมดอกข้าวจ้ะ ลมวอยวอยเบิ่งติล่ะ บรรยากาศดีคัก อากาศก็ดีดีมื้อนี้ บ่แดดเลย ลมเย็นสบายสมกับอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเรา พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ เป็นพื้นที่สีแดงเนาะค่ะ เป็นพื้นที่สีแดงเพราะว่าหยัง เพราะว่าในพื้นที่นี้ต้องมีการอพยพทุกหลังคาบ้านหลังคาเรือนเนาะจ้ะ เพราะว่ามันใกล้ชายแดน พื้นที่นี้เป็นสีแดงเบิดเลย ถ้าเกิดสงครามมายิงกันยามใด ทางรัฐบาลน่ะเพิ่นสิบ่ให้อยู่เลยจ้ะ เพิ่นสิให้อพยพไปอยู่ต่างถิ่นเลยจ้ะ ไปอยู่แบบอำเภอเดช ที่มันไกลไกลจากพื้นที่สีแดงเนาะจ้ะ กะเสี่ยงอยู่จ้ะพี่น้อง ย้าน แต่ว่ามาคิดเบิ่งแล้วมันก็บ่น่าจะยิงกันรอบสองดอก เพราะว่ามันสงบแหน่แล้วล่ะ แต่ก็บ่แน่เพราะว่าเขมรมัน มันเว้าปิ้นคือฝ่ามือนี่ มันเชื่อถือบ่ได้เขมรตับแหล่ เชื่อถือบ่ได้ดอกเขมรนี่ บ่เชื่อเลย มันก็ท่าจอบยิงตั้งแต่ไทยอยู่นั่นล่ะ โอ้ย ข้าว ออนซอนข้าว ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วล่ะพี่น้อง อดใจรอไว้ เวลาถึงเกี่ยวน่ะฝนก็อย่าสิตกลงมาเด้อเด้อ อย่าเร่งมาเด้อเด้อฝนเวลาเกี่ยวข้าวนั่นน่ะ ช่วงนี้ตกมาโลด ให้ข้าวได้งามงาม ให้ข้าวได้มีน้ำขัง พอถึงเวลาเกี่ยวนั่นให้หยุดตกเด้อล่ะ เฮ็ดหยังมันก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะจ้ะ อันใดควรอันใดบ่ควรมันก็เป็นไปทั่วนั่นล่ะ จ่มเดะบัดทีนี้ จ่มจ่ม บ่แม่นจ่มดอกเว้าให้ฟัง ถือโอกาสได้มาทุ่งนามาเบิ่งข้าวมื้อนี้ อากาศก็ดีดี เป็นใจให้ขนาดเลยมื้อนี้ มาเบิ่งข้าวก็ลมโชยโชย ลมวอยวอยปานเดือนสิบสอง สิกลับบ้านแล้วเด้อจ้ะทีนี้ นี่ทางกลับบ้าน ข้าวงามคัก ออนซอนข้าว ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วล่ะ ทางกลับบ้านจ้ะ มื้อนี้มารถมอเตอร์ไซค์เนาะจ้ะ มอเตอร์ไซค์จอดอยู่นะ สิได้กลับบ้านได้บาดที่นี่ สวนยาง ขึ้นมาเทิงนี่ก็สวนยางจ้ะ กอไผ่ เบิ่งเนี่ย หมักสีดา หมักสีดาบ้านเฮาจ้ะ บ่แม่นบักสีดาพันธุ์ สีดาบ้านเฮา กำลังสิสุก กำลังสิเหิม ไปพี่น้องกลับบ้านจ้ะ ค่ะก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่รับชมรับฟังนำกัน สวัสดีค่ะ